สวัสดีค่ะ พี่ขอโทษนะคะ ลูกหนาวอ่ะ แค่จะบอกว่าแอดน้ำซื้อนมร้อนให้ลูกใช่ปะแต่ลูกถือชาเขียวเย็นนะ โอ้
โห ตีสี่อ่ะ เอาเอาเอาเลย
นมร้อนเอ็ดเป็นหมันแล้วไม่ลูกต้องกิน นมร้อนเราจะไม่เป็นหมันครับทุกคน
นั่นบอกว่าตีห้า
แล้วนี่ไงเรามีครัวซองให้ลูกใช่ไหมลูกก็อาจจะหิวน้ำอีกรอบแต่ว่าให้ลูกเช็คอินก่อนแล้วเราค่อยให้โอเคไหม
ไอ้อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นดิ ไหนบอกว่าตีห้าครึ่ง นี่มาตั้งแต่ตีสี่นี่
แต่ตอนนี้ตื่นจริงยังอ่ะ
เรายังไม่ได้นอน ใช่ออกทางโน้นแหละ พี่เองสูงได้ไงเราไปรอนู่น เราจะเดินมา
ทุกคน เดินเข้าไปอยู่ใช่ เองต้องใจเย็นๆ มา ทีมเดินไปตรงข้างฝั่งนู้นเหรอ เราเดินได้เลยปะ น้องแน็กไปไหนคะน้องแน็กไปนครพนมครับทุกคน นี่ เราให้ดูตรงนี้ เดินได้เหรอ รอลูกเองออกมาก่อนละกัน ปะ ผู้สาวเสื้อแดงพนักงานเอเชียก็ยังมาจีบเขาเนาะ เมื่อเขาเองไปเรื่อยอ่าฮะ อะไรอ่ะทุกคนมากดใจเร็วๆ ขอแสนหนึ่ง ขวาเหรอโอ้ยนั่นเขาออกแนวอ่าไม่อยากดูลูกซะแล้ว <laughs> มีมีแอดที่ไปนครพนมแยกกันนะคะ ลูกพวกเองหนาวอ่ะ <laughs> สนามบินสีแดงอ๋อ เชฟ พวกเองออกแนวอ่ะ จะตีสะบอลูกใส่เสื้อสีดำเนอะขอร้อง
ใช่ใช่แอดไม่ไหม
ใช่ค่ะ
พอดีแอดร้านให้เรามาอยู่เป็นเพื่อน
อ๋อโอเคค่ะ บินไฟเดียวกันใช่ไหม
ใช่อ่ะเนี่ย
โอเคค่ะ ข้าเห็นแล้วเขาอยู่ข้างๆเข้ามาแล้ว ทุกคนเป็นกำลังใจข้าเดินถอยหลังอ๋อ
Attention please, passenger name Paye Paye Payo. Passenger name Paye Paye Payo. Will you please contact
ไปแล้วเหรอคะ
คนที่ไม่เคยว่า
Departure hall?
ตักให้ก่อนแล้วกัน เน็ก
ให้หนูเหรอ
ใช่จากด้อมคู่ครับเน็กเน็กเน็ก
ไม่แล้วจะกินยังไงอ่ะ
อะไร <laughs> เขาจะไปแล้วทุกคน
ไม่น่า
แอดน้ำ
กินกินแทนก่อนได้ไหมเดี๋ยวกลับมากินตอนกลับมานะ เดี๋ยวมันจะได้ทิ้งขอบคุณนะคะ
ไม่ไม่ครับ
โอเค ให้เราไลฟ์ต่อไหมหรือว่า
ลูกไปแล้วนะทุกคนหนุ่มเข้าได้แต่ว่าเขาไม่เอาเข้าอ่ะ
แม่หันมาหน่อย